ไปเรียกเผื่อมันเรียกใครไม่ใครไม่โหลด เสียงโคตรกากเลยอุ้ยมันแหลกอะไรเนี่ย อาการที่มาอีกแล้วอะ เล่นเกมอื่นไม่ได้หรอ
ซิกูมาอีกแล้ว
วันนี้ขอพับจอบ้าง ไม่เอาพับจอก่อน งั้นแหลก
ซิกมาโล
ไม่พับจอมันไม่หายแหลก ครับ โอ้แหลกกว่าเดิม ขึ้นมาตา
เอ็นดี้โอ้โหบล็อกกูกลับมาอีก ขอบคุณมากพี่บัว
โอ้แหลก แหลกอะไรเนี่ยเพื่อนเกม เอ้าทำไมภาพเป็นเงี้ย
เอ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
ตัวจังหวะ ตาย ตายยากตายเย็นเหลือเกินนี่
เฮ้ยเกจิลังเกจิลังเอาตายเออไม่ตายที่เกจิจะตายได้นิดเดียว
ไอ้มันทำพี่บัวกู ตายแล้ว
เกจิมันพุ่งมาเลยอ่ะเออ
พุ่งไปหามึงเลยใช่ไหม
เออ
โอ้โหมาอยู่ซ้ายกันเริ่มเลยจริง
ไม่เป็นตั้งภาพแบบนั่นแหละ แล้วตั้ง600ตั้งแบบนั้นไว้แล้วมันเปลี่ยนปรับ resolution ได้ไงวะ
นึกมาตาย
อ๋อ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 
มานี่มาน้องๆน้องๆ
จีลังเกจิลัง
เกมมันมาแก้ resolution น้องเองอยู่แล้ว ชนะไฟได้ไงวะ
พี่อันติ
งง
ไล่หัวเลย
อยู่ damage น้องเด็กน้องแหลก
ใครทำอะไรวะเมื่อกี้กูเด้งออกเลยไอ้เจ้าเหรอ <laughs> วางบัว
เออวางบัว
พี่ damage ดีน้องแหลก
ไอ้เหี้ยกูกระเด้งเลย
damage น้อง200อะ
กีไม่ทำประโยชน์เลยกีต้องมีประโยชน์กว่านี้
น้องแหลกอะเด็ก ไม่แหลกได้ไงเนี่ยเล่นมาทั้งวันไม่แหลก เล่น60เกมแล้วนี่แหลก
เชี่ยมันยก
โอ้ไม่น่าพิ
โอ้โหมีคู่ด้วยมีคู่ขาด้วย
โอเคกูบาย โอ
มัน้
แหลกได้ไงวะเนี่ยเกม
วางอันติไม่ทัน
แม่งเอาเม็ดเลย
ไม่เป็นไรให้มันใช้ไปก่อน
เกมพี่ไปนะ
มันเอาคืนเราไง โนอันนาเราหัวเกนจิ ไม่จะมีอตินี่หว่า
เพิ่มเสร็จวันไหนเนี่ย ประมาณนี้
โอ้ยเหี้ยแปลงร่างก่อน
มันมีบ๊อบนะ ลองบ๊อบ
ไอ้กูจะไปเก็บเลือดเพื่อน <laughs> กูจะไปเก็บเลือดยิวตรงนู้นเมื่อกี้
ไม่สวยไป
อันติกูจะมาละ โอ้โห
โอ้ต้องแหลก
เอเซมากูไม่ชอบเลย เอากินหลุดไปแล้ว เลีย
เดินดีดีกว่าไม่ไหวว่ะแหลกเกินอ่ะ
เจอวอซีไปแหลกเลย
โอ้ยเกมเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เป็นอย่างนี้ทุกรอบว่าแบบเล่นเล่นอยู่แบบเล่นเล่นเล่นสักแป๊บใช่ไหมพอไปเล่นทีแม่งก็แหลก ก็คือเกมไม่ให้ออกด้วย ไม่เล่นทั้งวันไม่แหลกกันนะ อืม
ต่อยต่อยต่อยแม่ง
ไปประตูมันเปิดแค่ครึ่งเดียว
มานี่ที่สัตว์ โอ้ต้นไม้ปกป้องชีวิต มาดิฮี่ มา มึงเกนจิเหรอฮะ เกนจิเหรอต่อยไม่โดนเลยเฮ้ยเออโอเคได้อยู่
มาพี่
พี่ทำให้หมดละ
เฮ้ย เพิ่งมาแต่แบบมันให้อัพเวลมันให้อัพเวลมากกว่าที่น้องเล่นเมื่อกี้อะ
ก็ดี
แต่ตอนนี้น้องไม่เห็นตัวละครคนเลยพี่ น้องเห็นทุกคนหายตัว แล้วก็ไม่เห็นเกินเลย
อยู่ไหน
หลังหลังตายตาย
เอาตายแต่ติคอนไฟเออร์
ไอ้โอยิถาวโอยิถาวตายตาย ตาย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 
เอาดิ โอเค
เฮ้ยไม่เหมยไม่มีคลิปนะพี่ตายนะ
เอ้ยมันเอาเหมยมาแล้ว
คิวพี่
เหม
ตัวชอบเลย
ยที่ไม่ใช่ทศกูไม่กลัวเลย
โอ้ย ถ้าเป็นไม่รถกลัวเลยเหรอ
เป็นไอ้ทศที่ง่ายเลยอะ <laughs>
แต่คิริโกะมีอันตินะ โอ้มันพาแม่นมา โอ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไร เฮ้ยน้ำแข็ง
แต่หลังจะเข้านะ
อะไรวะ
ไม่ใช่
นี่มาแล้วมาหลังยิง
นี่ไงมันมาแล้ว
ต่อยให้กูต่อยให้
จองไหมพี่เดี๋ยวแฮกให้3วิ
โอ้ยแสบแสบแสบ ตีกู50เฮ้ยยี่นี่
ลัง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 พี่ เกนจิหลังเกนจิหลัง
พี่กดตายพี่ตายเฮ้ยไม่ตาย
ไหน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 
โอ้พี่เล็กกดโบลิฟาย พี่กดวาร์ปกลับไปได้จะตายเร็วมาก ถอยก็ได้พี่ตายหมดแล้ว
เอ้า แม่งนิวซีมาอีกอะ ขยันยิงซะด้วย
โอ้โห วนกลับเลย
Their confidence will be their undoing. We must get the payload moving.
ก่อนเกนจีขวา
กูเพิ่งเกิด
ไม่ตายเลยไหม
จิหลัง
โอ้ย
ยิงทิ้งไปเลย
เจ็บ เจ็บ
ยิงอยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่พี่ก่อนรูนี่ดิ ไม่ต้องมีไอ้นี่พี่ต้องมี เดี๋ยวมันก็ตาย
เฮ้ยเกนจิจะเอาแต่แจ๊บอย่างเดียวเลย
โอ้โหมันปัดมันยิงไม่ตาย ไหวป่ะพี่
ไอ้เหี้ยเหมยไม่โดน
ก่อนไม่ก่อนเหมยแล้วพี่
อันตีแม่ง
ปิดเหมยแล้วพี่
โอ้โห
โอ้ยดึงไม่ทันว่ะ
เครียดว่า เซิร์ฟเวอร์ปิดเนื่องจากข้อผิดพลาดที่ไม่คาดคิดอ้าว ขึ้นกันไหม
อะไรวะ
ขึ้นกันไหม
เพื่อน อะไรเนี่ย
อ้าว
เอ้า
เมื่อกี้ว่าเซิร์ฟเวอร์ปิดเมื่อกี้
What the fuck
เอ้า
มันก็เด้งเลย
เออเอาเด้งทุกคนเลยใช่ไหม
เออ
เด้งเลยพี่ อะไรเนี่ย
โอเค พอ
ไป ว่า
ไปสไลด์โนวา
อะไรอยู่
วันนี้คุณนอนนะวันนี้มีอะไรไม่ดั่งใจสักอย่างเลยวะ
เป็น
อะไรวะวันนี้ ทำไมมันแปลกๆทุกอย่างเลย
ไปนอนนอนไอ้นอนนอนนอนไปเลยไปแล้วทุกคน
ซอมบี้ชูเตอร์พี่